มีรถสวยๆ มาเสิร์ฟอีกแล้วครับ สวัสดีครับ แม็กโตออโต้คาร์นะ มาดูคันนี้กันดีกว่าครับผมกับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วตัวนี้บอกเลยเป็น สิบเจ็ด แบบปลายปีนะครับ เดี๋ยวดูที่เพลทด้านข้างได้เลยนะครับ เพราะว่าในตัวของตัวนี้นะ ด้านในเบาะสีน้ำตาล พวงมาลัยสามก้านนะครับ ปี สิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ ไปปลายปีใหม่ๆเลยสวยๆ คลาสสิกนะครับ หลายๆท่านกำลังตามหาอยู่คันนี้นะครับ มาดูหน้าตาของเขาหน่อยหล่อเหลานะครับ ในตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ในตัวของด้านหน้ากระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วโครเมียมเขานับมาตั้งแต่ไฟเลยลากมาตั้งแต่ไฟซ้ายนะ ไปถึงไฟขวาเลยนะครับ ยาวๆ สวยๆเลย ใครที่ชื่นชอบนะครับ ในสีสันในตัวของโครเมียมความเงางามผมว่าตัวนี้โอเคมากๆ ดูสวยเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime ตัวนี้มีให้ด้านล่างนะครับ เป็นไฟแบบจุดๆๆๆ แอล อี ดี นะครับ สวยเลยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มาให้ครบๆเลยล้อมด้วยตัวโครเมียมด้วยนะครับ ผมดูหรูหราเอาเรื่องอยู่นะนะครับ ตัวนี้นะครับรถสีดำแบบสภาพโอเคมากๆนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวของล้อนะครับ แล้วก็ยางนะครับดิสเบรกตัวนี้ สี่ ล้อนะครับ ล้อขอบ สิบหก นะครับ ยางมาในปี สองพันยี่สิบ ของ Bridgestone นะครับ ผมใช้งานต่อได้ดอกยัง โอเค หนาๆเลยนะครับ ผมมาชมตัวจริงนะครับ มาทดลองขับมาดูในเรื่องความนุ่มสบายของ Camry กันได้ที่โตโต้คาร์นะครับ กิฟกันศาสตร์มีครบนะครับ สี่ บานนะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับ กระจกมองข้างต่างๆ แล้วก็ตัวของไฟเลี้ยวสภาพดีนะครับ มือเปิดตัวนี้เป็นแบบว่า smart key แล้วนะครับ ปลดล็อกปิดล็อกจากในตัวนี้ได้เลยนะครับ นิ้วโป้งแตะตัวนี้ผมว่าถือว่าโอเคมากๆ ง่ายมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ อ่า นี่ครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราก่อนที่เราไปชมภายใน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่ามันกว้างขวางขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะครับ ดี โฟร์ เอส นะครับ อ่า ดูด้านหน้าหน่อยตัวด้านหลังของเขานะครับ สวยเลยนะ เป็นโครเมียมแบบยาวๆนะครับ โลโก้ต่างๆ ครบเลย ครบครันนะครับ แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ สี่ จุด แหมพอเปิดเข้ามาที่พบเลยคือช่องเก็บของด้านท้ายนะครับ ของฝากระโปรงท้ายกว้างแล้วก็ลึกมากนะครับยิ่งพอไม่ได้เป็นตัวของไฮบริดแล้วพื้นที่มันโหมโหฬารเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็ใส่พวกกระเป๋าได้นะครับ หรือว่าจะเป็นจักรยานพับหรืออะไรต่างๆนะครับผมผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะสำหรับรถใช้งานหนึ่งคันนะครับ ไปกลับที่ทำงานนะครับ ในวันหยุดก็สามารถไปพักผ่อนได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเบาๆนะครับ ผมกับตัวเองหรือว่าครอบครัวผมว่าตัวนี้ก็เป็นเพื่อนเดินทางให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เป็นไงภายในก็หรูหราสวยงามเด่นๆเลยนะครับกับเบาะสีน้ำตาลพวงมาลัยสามก้านในตัวนี้นะครับและคู่หน้านะผมบอกว่าเป็นในตัวของไฟฟ้าด้วยนะครับปรับไฟฟ้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้ปรับเบาะปรับเอนได้ด้วยนะครับจากด้านหลังได้เลยนะสะดวกสบายมากๆหรูหราดูดีเลยทีเดียวนะครับผมพวงมาลัยนะครับตัวนี้สามก้านนะครับหนังสีดำนะครับใส่ insert ตัวเป็น carbon wood ตัวนี้มาให้ดูเท่นะสปอร์ตสปอร์ตนะครับใครที่ชอบชอบอยู่นะหรือใครที่แบบเอ้ยมองหาออกแนวสปอร์ตหน่อยหรูด้วยนี่คันนี้เลยแนะนำมาเลยนะครับ multifunction ด้านซ้ายนะครับก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงตรงกลางด้านขวาก็ดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของตัวรถนะครับผมโอเคนะผมว่าดูสวยเลยทีเดียวนะครับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับสีดำนะครับเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลมาดูคุมโทนนะเข้ากันกับแบบตัวรถเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในตัว carbon wood ตัวนี้มาให้มันดูแบบทันสมัยนะนะครับแบบดูไม่ได้มีอายุจนเกินไปนะตัวของเครื่องเสียงก็เล่นแผ่นในตัวของ ซี ดี ได้นะครับแอร์ตัวนี้แยกอิสระนะครับผมดูเป็น Dual Zone นะครับโอเคนะนะครับในตัวนี้ด้านหน้าสะอาดสะอาดนะครับริ้วรอยต่างๆแทบไม่มีเลยนะครับปุ่มเปิดม่านไฟฟ้านะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับผมกดได้ในตัวนี้นะครับแล้วก็เขามีม่านดึงกระจกนะครับของด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเวลาแบบนั่งข้างหลังอ่าแดดร้อนแดดอะไรมาก็สามารถแบบดึงได้นะครับโอเคนะในตัวนี้ยิ่งเป็นตัว carbon wood นะในตัวนี้พอใส่มาปุ๊บเป็นส่วนของที่ครอบเกียร์หรืออะไรต่างๆแล้วหรูหรานะครับเปิดมาก็ ยู เอส บี Option นะครับแล้วก็ตัวของ power outlet นะมีให้นะครับที่เก็บน้ำที่อะไรดูดีเลยทีเดียวนะครับเกียร์ถุงแบบว่าซิ่งๆนะในตัวนี้แต่หัวเกียร์ก็สภาพดีด้วยหนังหัวเกียร์ก็สีดำสภาพสวยนะครับมี wireless charge ให้ครบๆนะครับเป็นไงเห็นไหมสวยตอบโจทย์เลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของการทำงานนะครับรถใช้งานหนึ่งคันใช้ในครอบครัวกับวันหยุดเบาๆนะครับคันนี้ได้เลยกับคันนี้นะครับ New Camry สองจุด ศูนย์ G Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะครับรถสวยๆแบบนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมโทรศัพท์มาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับและ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ด้วยการโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของโตออโต้คาร์ไว้ด้วยขึ้นไว้ให้แล้วนี่นี่ใครยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวไหนฝากกดโหลดกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดรถสวยๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแคมเปญเด็ดๆโปรโมชั่นโดนๆข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์มากมายถูกใจคันไหนก็ฝากคำถามฝากอะไรไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีรถใช้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ